หลายคนกลัวว่าฝันเห็นปลิงจะกลายเป็นรางร้าย เพราะเชื่อว่าปลิงนั้นเป็นสัตว์ที่มีชีวิตด้วยการดูดเลือดสัตว์อื่นเป็นอาหาร จึงเกรงว่าฝันเห็นปลิงดูดเลือดจะถูกคนอื่นขูดเลือดขูดเนื้อ หรือถูกเจ้าหนี้ทวงเงิน แต่แท้จริงแล้วทราบไหมว่าคนที่เคยฝันเห็นปลิงได้ถูกรางวัลใหญ่มาแล้วหลายคนเลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้โชคดีรายนี้อยู่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชายวัย ห้าสิบสี่ ปี ชื่อว่าคุณลงอุราดำ เขาได้เล่าว่า ก่อนหน้าหวยจะออกงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลิงเกาะอยู่ขาเขาทั้งหมดสามตัว หลังจากนั้นเขาจึงไปไล่หาซื้อเลข สามแปด และ แปดสาม โดยได้ฉลากเลข แปดเจ็ดห้า เก้าสามแปด มาหนึ่งใบ และปรากฏว่าเขาได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ ได้รับเงินไปทั้งหมด หก ล้านเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เลขเด็ดทำนายฝันชาแนลจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับปลิงให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ลำดับที่หนึ่ง ฝันว่าปลิงเกาะขา หากฝันว่าปลิงเกาะขาเยอะมาก หรือฝันว่าปลิงเกาะขาแล้วดึงออก แปลว่าคุณจะได้โชคก้อนโตจากการเสี่ยงโชค สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ หรือเสี่ยงทายช่วงนี้คุณจะมีดวงถูกรางวัลใหญ่แน่นอนครับ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สามสาม สามเจ็ด เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดสาม และ เจ็ดสามสาม ครับ ลำดับที่สอง ฝันว่าเห็นปลิงเยอะมาก ฝันว่าเห็นปลิงเยอะมาก ถ้าฝันว่าเห็นฝูงปลิง ฝันเห็นปลิงหลายตัว หรือฝันเห็นปลิงเยอะมาก ทำนายว่าโอกาสจะทำเงินหลายทาง ทั้งการงานหลักและการงานเสริม จะมีรายได้เข้ามามากมาย แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่มากขึ้นเช่นกันครับ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามสาม หนึ่งสามสาม และ สามหนึ่งหนึ่ง ครับ ลำดับที่สาม ฝันเห็นปลิงตัวใหญ่ ฝันเห็นปลิงตัวใหญ่ ทำนายว่าใครที่ฝันเห็นปลิงตัวใหญ่อ้วน หรือฝันว่าปลิงตัวใหญ่มาก ก็แปลว่าคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนและการเสี่ยงโชค สามารถเสี่ยงดวงซื้อหวยได้ โดยเฉพาะหวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเก้า สามเก้าหนึ่ง และ เก้าหนึ่งสาม ครับ ลำดับที่สี่ ฝันว่าปลิงดูดเลือด ช่วงนี้หากฝันว่าปลิงดูดเลือดตัวเอง ฝันว่าปลิงดูดเลือดออกมาเยอะมาก หรือฝันว่าปลิงเกาะขาดูดเลือดของเรา แปลว่าชีวิตจะพบแต่ความมั่งคั่งสมบูรณ์ มีเงินมีทองไหลเข้ามาไม่ขาด แต่ก็ต้องประหยัดและระวังการใช้จ่ายให้ดีนะครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ สามสี่ เก้าสี่ สี่เก้า สี่เก้าสาม และ สามเก้าสี่ ครับ ลำดับที่ห้า ฝันว่าปลิงเกาะตามตัว คำทำนายฝัน ฝันว่าปลิงเกาะตามตัว ฝันว่าปลิงเกาะตัวเยอะมาก ทำนายฝันว่าดวงกำลังจะดีขึ้น จะได้โชคอย่างไม่คาดคิด ใครที่เจ็บป่วยก็จะกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผลักดันสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ หนึ่งสาม เจ็ดสาม สามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่ง ครับ ลำดับที่หก ฝันว่าปลิงกัดแขน ทำนายว่าช่วงนี้ต้องขยันทำงานให้มาก จะมีคนนำของมีค่ามาให้ อาจจะเป็นของขวัญหรือแบ่งเป็นเงินปันผล ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สามสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดสี่ ลำดับที่เจ็ด ฝันว่าปลิงกัดข้อมือ ฝันว่าปลิงกัดข้อมือ ทำนายว่าคุณจะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชค อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับ เลขนำโชคได้แก่ สี่หก สามหก สี่หกสาม และ หกสี่สาม ครับ ลำดับที่แปด ฝันว่าปลิงกัดเท้า ฝันว่าปลิงกัดเท้า ทำนายว่าจะได้โยกย้ายงาน หรือได้ไต่เต้าตำแหน่งที่สูงขึ้น จะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างโดยดี ส่วนเลขนำโชคได้แก่ เจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเจ็ดแปด และ แปดเจ็ดห้า ครับ ลำดับที่เก้า ฝันว่าปลิงกัดหลัง ฝันว่าปลิงกัดหลัง ทำนายว่าช่วงนี้จะทำงานจนหลังขดหลังแข็ง แต่อาจจะสำเร็จและได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างที่น่าพอใจ มีคนคอยส่งเสริมอยู่ไม่ขาด ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สามสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดสามสี่ ครับ ลำดับที่สิบ ฝันเห็นปลิงกัดคอ ฝันเห็นปลิงกัดคอ ทำนายฝันว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก และจะมีลาภทางด้านเสน่หา หรือมีเพื่อนคอยรักสนับสนุนนั่นเองครับ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ สองสอง หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองหนึ่งสอง และ หนึ่งสองเก้า ครับ ลำดับที่สิบเอ็ดฝันเห็นปลิงเข้าอวัยวะเพศ ฝันเห็นปลิงเข้าอวัยวะเพศทำนายฝันว่าคุณจะสมหวังในทุกด้านที่ตั้งใจเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนลงแรงจะได้ผลตอบแทนที่ดีมาก ส่วนเลขเด็ดนำโชคนั่นก็คือ สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ครับ นี่ก็เป็นแนวทางที่ทุกๆท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคและขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมจงมีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุ